ยังไม่ได้ครบเลยเอาที่โอนนะอย่านะ
มีไหม
บอกกดตะกร้า20นะบอกโอน20อย่างต่ำเขากดตะกร้ากันไป30แต่โอนแค่3อัน ดู
โอนด้วยค่ะ
3 อันนะอีกอันหนึ่งอะเป็นโลชั่น แล้วบอกครบแล้ว
อ๋อ ยัง
ให้พี่แวนดูแล้วเป็นสักขีพยาน
ไม่เห็นคอมเมนต์ในนี้ค่ะทุกคนแล้วก็ เดี๋ยวจะ
ขวัญแอร์ไลน์
ใช่พี่จะมาลงทะเบียนค่ะพี่ยูหนูพี่ยังไม่ทำ
อ๋อโอเค
ใครกดตะกร้าแล้วชำระด้วย
ฟิลิปปินส์กันแล้วนะคะทุก
มาดูอยู่ <laughs> เป็นคนต่างชาติ
คน will be
ไม่ได้มีจุ้มเม่ง
Philippines
เหมือน
see you guys
กดตะกร้าชาเขียวก่อน งอนแล้วนะงอนแล้วนะ งอนแล้วนะ วอดภูใจไทยมาแล้วครับก็ข้าบอกแล้วไง ข้าบอกแล้วไง เขาไปคุยกันถึงอังกฤษแล้ว เมื่อเป็นเดือนที่ผ่านมา เอาเป็นว่า ถ้าภูมิใจไทย ไปรวมกับ เพื่อไทยเมื่อไหร่ ข้าจะให้มิสแกนออกไปให้หมด กดตะกร้าก่อนเร็วแล้วค่ะข้าให้ดู ข้าขออีก4ออเดอร์ เร็วๆ ข้าขอ4ออเดอร์ ข้าขอ3ออเดอร์ โอ้ว้าว ว้าวว้าว ข้าขอ3ออเดอร์ ขอได้ไหมข้าเหนื่อย พี่มากค่ะ แม่นาคขอ3ออเดอร์ เร็ว ดูสิ ได้ 8,000 บาทเองไงชีวิตลำบากมากเลยอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูไลฟ์ให้คืนนี้ ช่วยซื้อน้ำหอมเอ้ยช่วยซื้อชาเขียวหน่อยได้ไหมคะ
อะไรก็ได้ไม่มีใครซื้อเลยชาเขียวชัดๆเลย
ทองกวาวอยากกินชาเขียวในทุ่งนาค่ะ แต่ว่าหนูพูดจริงนะ100 กล่องอะแต่หนูซื้อเองนะ
เหรอ
ใช่เอาไปที่กองถ่าย
ได้ อ๋อโอเค
แต่ว่าซื้อในนี้ไม่ได้เพราะมันให้จำกัดแค่20
ไปซื้อที่บริษัทได้ราคาถูก หลงฮักไง
เอามาถ่ายรูปกันหนึ่งรูป
โอ้โหมันไม่ ย้อนแสงเหรอ
ไม่ของ
ฝากถือหน่อย
เปิดแฟลช ถ้าไม่เปิดมันจะขาวไงเอาทั้งสองก็ได้เผื่อ
ไม่เป็นไร มี FC มาด้วยเหรอเก่งนะ
แล้วคนที่ยกป้ายมา
ดีนะดี
มาคนเดียว
คนนี้หน้าไม่ลอยไม่เหมือนขวัญกองทัพหน้าลอย แล้วก็แบบติดสติกเกอร์ที่หัวที่หน้าผาก
ก็คือที่สิว
น่าเกลียดหน้าลอย <laughs> กดตะกร้าก่อนทุกคน เดี๋ยวรอพี่ฟ้ามาถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปคู่ก่อน ถือหน่อย ตรงไหนเธอถ่ายรูปยังไงเร็ว ถ่ายรูปคู่ก่อน
ตรงนี้เลย
เฮ้ยมันย้อนแสงไหม
ตรงนี้ไม่ย้อน
โอเค
แม่วัดนี้
ชาล็อตออสตินมานี่อ่ะ ว่าฝั่งไหนสวย
ไลฟ์เหรอ
ไหลอยู่พี่วัดไหลอยู่
พี่วัด
ครับตรงนี้นะครับ
ใกล้หน่อยสิ
นะครับ5 4 3 2 5 4 3 2 5
อิงฟ้าโปเปล่า ไลฟ์เหรอ
ไหลอยู่พี่วัดไหลอยู่
พี่วัด
ครับตรงนี้นะครับ
ใกล้หน่อยสิ
นะครับ5 4 3 2 5
อิงฟ้าโปเปล่า
ไม่โป
เยอะแยะ ไม่เอา
ไม่
แต่ว่าถ่ายอยู่คนเดียว
เกลียดไม่ไป การบินไทยไม่ให้ตัวฟรี
ชัดเจนอ่ะ ใช่ค่ะ เห็นคุณทักมาบอกว่า
ยังไม่เลิก ยังไม่เลิก ยังไม่เลิก
เอาไปศึกษา
อ๋อไป